เชี่ยไหว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับคุณตำรวจแป๊บนึงข้างบนข้างบนข้างบน
ไหววะไอสัตว์ไหววะ
ไม่ได้
เบรอ เกอเกอ
นะครับตอนนี้ขับไปด้วยกันก่อน
ไปขับไปด้วยกันก่อนใช่ถูกต้อง
ไล่ศพเขาแยก
ใช่
โอเคเข้าใจละพี่ตีนั่งกับแจ็คดิเบิกรถไหม
ตีไปนั่งกับแจ็คดิ
อ้าว
ไม่ไป2-2ไง2-2
เอาแล้วเธอไม่เบิกรถอ่ะ
ไม่ไป2-2นี่ไงไม่ต้องใช่รถไป2
ดูโอไงดูโอไง
พอได้ศพแล้วค่อยแยกเพราะถ้ามึงไปเงี้ยมันหลุดกันแน่นอนเว้ย
ผมขึ้นเขาแล้วลุง
เอากูขึ้นไปด้วย
ลุงก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้คันนี้บนเขาอ่ะ กระดาษเนี่ย
ไม่รู้อะ
ลองดูดูมาใหม่ ไม่นั่งนานละ
ดูรถมันเลย
ใส่เขาเยอะเนี่ย
ที่นะครับผู้ต้องหา3 คน
โอ้ไต่เขานี้ได้ด้วยโคตรโหดอ่ะตำรวจไต่ไม่ได้นะลุงเขาเนี่ย
มึงดูไอ้หนวดดิ
โอ้โหรถเนี่ยโคตรปีศาจอ่ะ ตำรวจเขาไต่เขานี้ไม่ได้อะต้องออกขวา ทางแท็กก็ไต่ไม่ได้มั้งเนี่ย
แตก
เกรงเรื่องเหนือแล้วครับ
ขวาหลังแตก หมดแตกหมด
มีของซ่อมแบ่งว่าจะ
ไม่มีเลยผมไม่มีตัว นครบาลที่บ้านเขาดีมากเลยนะ ลูกเดียวถึงบ้านอ่ะ
เนี่ยเขาเนี่ยถึงเลย
ใช่ แล้วดูถนนดิดีด้วยนะไม่มีต้นไม้ด้วย
ใช่
ต้นไม้ไม่มีเลยเขาบ้านเขาอ่ะ
อย่าให้ขึ้นโอเวอร์นะพี่
ไม่ไหวมั่งสภาพ
จะลงน้
ยางระเบิดยังอ่ะ
ำเสร็จแล้ว ลงน้ำตามสเต็ป
ดูได้อยู่กันอีกคนอ่ะ เปลี่ยนชุดแล้ว
ใช่เตรียมตัวฟาร์มแล้วเดี๋ยวตรง
ระยะไปไหนอ่ะ
มาแล้วเนี่ยเข้ามากระโดดอยู่6 คน 7 คน 7 คนโดยประมาณ
10 คนหนึ่งนะ
10 คน
หาตัวคนขับอยู่ครับวิ่งมาทางเนี่ย
เอากันคนละสอง
น่าลงน้ำไปแล้ว
7-2 มาครับ
เอาไงดีเอาปะ
ต้องเอาครับแล้วหลังเซิร์ฟดีแล้วน่าเล่นง่ายขึ้น
ลง ไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้า
ไปไกลๆไหมครับ
จะออกมาดีๆหรือจะให้พังเข้าไป ให้เลือก เลยโอเคสงสัยเลือกแล้ว ลุงเราไม่มีระเบิด
ลุงเหินเข้าไปไหมลุง
เดี๋ยวขึ้นมา
ตามลายลุงนะฮะนะ ให้ผมดู
อยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้ไหนอะ
ที่ลุง
ตรงไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยข้างหน้าเราซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยเดินเดินเดินข้างหลัง
มีคนส่งจีมาบ้านนครบาล
นี่เหรอ ใช่ปะ
ข่าวลูกนู้นเหรอไม่รู้เหมือนกันแต่นี่ไงนั่นนี่ก็ใช่ได้มั้งเนี่ย แต่วันนั้นผมเห็นลุงโดดจากตรงนู้นนะเนี่ยเขาขวามือเนี่ย ใช่เหรอวะ คนละหลังเหรอวะ
เชี่ยตกน้ำไอสัตว์ แรงไปเซิร์ฟลง
เฮ้ย ผมได้เอารถขึ้นมา
กัน ที่ผ่านกันมา
ไม่เดี๋ยวกูดันรถขึ้นมา จะปืนเด่นพอแล้วนะ จะเป็นกันลายา เอากันแล้วเหรอวะ เงินแค่นี้ยังขึ้นไม่ได้วะ
แจ้งตำรวจเลยเหรอ
มาแจ้งจับแล้วครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นครบ้านแม่งนิสัยไม่เคยเปลี่ยนไอ้สัตว์เหมือนเดิม
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิม
มาสี่ก็คือมาสี่ไม่ได้บอกมาเยอะกว่านี้
เราไปนั่ง
ขึ้นลองขึ้นดูดิ
ลุงล็อกนี่ ขึ้นได้
เกิดอะไรขึ้น
ได้
ได้ปะ
ได้
เหี้ยจัด
คนเสียวคนเสียวคนเสียว มาสี่คน
แล้วของซ่อมสักอันเดี๋ยวครับของซ่อมสักอันเดี๋ยว
ขอกล่องซ่อมหน่อยครับ
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ยขอของซ่อมสักอันเดี๋ยว
ได้
นี่อะไรครับนี่อะไร
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นมีอะไรเลย
ผมแค่ผ่านทางมาผมไปฟาร์มมาครับ วนรอบเมืองครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมไอ้สัตว์
บ้านนครบ้าน
ถ้ากูเติมน้ำมันไม่ได้เหรอวะรถกูอะ
รถคันนี้มึงเหมาะกับพี่ว่ะแต่ตอนแต่คำว่าจะไปขอรถคันนี้
ต้องเก็บรถมั้งไอ้เหี้ยถึงจะเติมได้
ไม่มีตังค์ในตัววะ
เออมีปะขอตังค์ดิ
ลุงก็คิดถึงไอ้รถที่มันเอาแขนพาดอ่ะที่ลุงกับโอไปซื้อกันอ่ะ
อ๋อไอ้คันนั้นน่ะเหรอ
เออคิดถึงมันหายไปแล้วอ่ะ
ต้องสุ่มกระชับปองด้วยแล้วกันนะ
ไอ้เหี้ยต้องสุบด้วยอ่ะเสียเงินกันชิบหายไว้วอดหมดอ่ะ
ไม่เติมไม่ได้หรอใครเติมน้ำมันได้ปะ
ถ้าลุงเติมไม่ได้ก็ไม่มีใครเติมได้แล้ว
ไอ้เติมมีน้ำมันปะเติมดิ
ไม่มีหรอก ผมซื้อตลอดแต่รีประเทศมันชอบไปเนี่ยหายอ่ะ
ไม่รีประเทศกูอยู่ตลอดนะ
ไม่อยู่โอไม่อยู่บักไปแล้ว
ต้องยัดเข้าตู้แล้วไปซื้อใหม่ครับ
อ๋อเอาเหรอนี่ผมรู้เนี่ยแม่งบักตลอดเลยเวลาเข้ามาแม่งเดือด
ตำรวจเขายังไม่ไปใช่ป่ะนะเขาอยู่ตรงนั้นกันนะ ใช่ป่ะ
ยังไม่ไปครับยังไม่ออกมาเลย
ติดไปขึ้นรถคันดีๆคันรถนะ ไม่มีเหตุอะไรเขาจะมาทำไมวะหมายถึงแบบมาดูก็รู้ว่ายังไม่ได้ทำที่อะไรเลย
ผมว่า
จะลองเหินอีกรอบเลย ลงครับ
ลุงตำรวจจะไม่ไปเอาไปก่อนไหม เพิ่งจะไปไม่เองเพิ่งออกไหนมาไหนมาโค้งอ่ะ รอ
เล่นเลยเล่นเลย เกาะเสียฟรี เจนเซิร์กเจน จำนวนเด้อ1 2 3 1 2 3 4 5 5 5ได้อยู่5 คน เล่นสัก
ลุงทำไงให้ขึ้นสองคนได้อะรถอะ
ไม่รู้อ่ะก็ธรรมดา
ธรรมดาใช่ปะขึ้นสองคนได้ปะ
เจออยู่พี่
440ก็อยู่นี่เอ้ย34เดี๋ยวลุง
ครับ
ลุงบินมาจากไหนครับเนี่ย
ก็อยู่แถวนี้ไงไม่ได้ไปไหนขับรถเล่นทำไมอ่ะ
อ๋อ
ทางผ่านอ่ะ มีอาหารปะ
จุดที่จุดมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
จุดไม่มีอะไรแล้วนะเขาแค่กระโดดบินไปบินมา
ก็ไม่มีอะไรพี่
ใช่ โดดขึ้นบ้านเล่นเฉย
เดี๋ยวขึ้นบ้านเล่นเป็นสนามหลังบ้านก็
แจ็คอยู่ข้างหน้าลุง แจ็คน่าจะมี
ลองคันนี้เหินได้เลยเต๋
เดี๋ยวตามลาย
ลองขึ้น
แจ็ครถมึงเหินแรงนะรถมึงเหินแรงนะ รถมึงเหินแรงนะระวังนะ มึงต้องแบบช้า
เบาๆ
ใช่เบาประมาณนี้
สภาพ
บ้าน เชี่ยลุงเราดีๆนึกว่าขึ้นได้ทุกรอบ
ไอ้นิดเดียวเบาไป ไอ้แจ็คเล่นระยะกลัวได้เลยนะ
เดี๋ยว
ใช้ไกลๆอ่ะ
ทิ้งผมไปบนบ้านก็ได้นะลุง
ลงเลย ลงไปเอาดิคนนึงอะเล่นได้แจ็ค ลงไปเอาดิเซิร์ก
ไม่ต้องแทง
แจ็คมึงยิงไอ้เซิร์กเหรอ
ผมโบนไปยิงข้างล่างนะ
มาทำเต็มที่แล้วเอาเลยเล่นกันเลย เดี๋ยวรอข้างล่างให้ เดี๋ยวมันก็ต้องออกมาจากบ้าน
ปาดปึ๊ด เฮ้ยเฮียเพลงไอ้สัตว์ เฮียกี่นาทีวะเนี่ย19 นาที เชี่ยเกือบ โหไอ้เฮียดีนะเปลี่ยนทัน ได้อยู่
เออถ้าออกมาหมดบ้านกูตายกันหมดแล้วแหละเรียบร้อยแล้ว
ล้มล้มล้มสามล้มสามล้มสาม
ไปเซิร์กเล่นเลยเล่นเลย
ล้มสี่
แจ็คไปเล่นแจ็คไปเล่น
ลองครับลองปลายสามขึ้นไปนะ
สู้ๆครับสู้ๆโชว์ไปน้องโชว์ไป สู้ครับสู้ ไป โชว์ไป ไปน้องกำลังจะออกมาแล้ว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  ให้ได้เล่นสักหน่อยดิ
มุมแล้วเลยเลยมุมแล้ว
เน้นเน้นเน้น
เน้นเน้นหลบไปได้หลบไปได้สวย
เฮ้ยกี่ทีแล้วอ่ะกี่ทีแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย9ทีแล้ว10ทีแล้วเฮ้ย11แล้ว12แล้วมึงตายได้แล้วไอ้สัตว์
เซิร์กทำไรเซิร์กมึงหลอนเลยวะ จะหลบไปได้ สวย
แจ็ค
แตก วิธี
มันหลบไม่ได้เป็นที่อะไรไม่รู้ แล้วเกาะฟรีด้วยนะไอสัตว์ประเด็นอะ ชุบเลยเซิร์กชุบเลย มันบูทไม่เป็นหรอกเซิร์กชุบเลย เซิร์กชุบคนเดียวไม่ไหวเซิร์กเชื่อกู เชื่อไหว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับคุณตำรวจแป๊บนึงข้างบนข้างบนข้างบน
ไหววะไอสัตว์ไหววะ
ไม่ได้
เปิดแล้วเปิดแล้วคุณตำรวจขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เชี่ย
ตำรวจขึ้นมาครับ
เสียดายจัด ไม่ผมแม่งพลาดจัดไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรหลบไม่ค่อยได้เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ หลบปุ๊บแล้วโดนปาดเฉแล้วโดนสตันแล้วก็หลบแทงไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเซ็งจัดตัวฟรีจัดไอ้เหี้ยเกาะฟรีตัวหนึ่งยาตัวหนึ่งไอ้เหี้ยไม่ได้เล่น ไม่พวกนี้เล่นเหมือนเสาร์อาทิตย์แหละขนาดผมมีแค่4 คนนะ
ประตูได้ครับ
ขนาดไม่โดนทั้ง JK นะผมจะบอกให้
ลงรถครับลงรถเปิดประตูลงรถนะครับเปิดประตูลงรถแล้วเปิดประตูลงรถ นี่ครับจับคนนี้ได้ จับคนนี้ได้นะ หมอชุบนครบาลในบ้านด้วยครับ
พอเล่นแบบนี้รู้สึกหมั่นไส้เลยนะพวกนครบาลอ่ะไอ้เหี้ยแบบ
ตำรวจหมอ
ดูแบบว่า
ข้างบนอีกครับ
ไหน
ดูข้างบนนะครับ
ถ่ายรูปกันด้วยนะอย่าลืมถ่ายรูปด้วย
คนไหนมั่งครับคนไหนมั่ง
นี่เนี่ย
ถ่ายรูปคนบุกลุกด้วยกันแหละตลอด
ข้างบน
ไอ้นครบาลเขายืนในบ้านนะเป็นฉากหลังเลย
ตกครับนครบาลหรือเปล่า
อันนี้นคร
ไม่ว่าจะเปลี่ยนหัวหน้า
เพื่อนไม่ได้ครับ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนหัวหน้า
ไม่ชุบไม่ได้
ไม่ว่าจะเปลี่ยนหัวหน้ากี่รอบวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะนครบาลอะตั้งแต่สู้มา นครบาลอะ
ตรงไปทางบ้านพาเตสใกล้กว่า เอ้า ไอ้เชี่ยนี่งงเลยดิ นี่คุณมึนเลยหรือเปล่า
เหี้ยเสียดาย หน้าเลยเหี้ยโดนสตัน จังหวะแรกควรหลบได้ด้วย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity JK real for you wanna be get it มาได้ rich real family
พวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์ลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็